ในโอกาสที่ ครูสมปอง มาเยี่ยม ยามถามข่าวสำหรับผู้อาวุโส ก็ไม่มีอะไรที่จะฝากนอกจาก สิ่งที่ดีงามที่ได้ประพฤติปฏิบัติมา คุณพระคุ้มครองก็ให้สุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาวปลอดโรคปลอดภัยขอให้ชาวสมองวิทย์ มีแต่ความเจริญก้าวหน้าเด้อดูแลลูกหลานต่อไป
โอ้สุดยอดเลยครับ
ให้เป็นโรงเรียนสมวิทย์ต่อไป
ครับผม
ดีใจด้วยที่ได้มาเยี่ยมครับขอบคุณครับ
เป็น ครับผม ขอบคุณขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงครับผอครับ
ครับ
ผมขออนุญาตยืมต้นหมอกต้นไม้ไปทำสวนพฤกษ์ที่โรงเรียนได้ไหมครับ
ได้เลยได้เลยมาเอาเลยเนี่ย
โอ้อุดมสมบูรณ์มากครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ
จะเอาอะไรได้เลยเนี่ยไม้ประดับมีไม้ผลมีไม้ดอกพอมี
นะครับท่าน ครับท่าน ท่านผอจรัญสิทธิรักษ์นะครับผมอุดมสมบูรณ์ความสุขแล้วครับตอนนี้แล้วก็นี่ครับ สีเขียวนะครับร่มรื่นเต็มไปหมดนะครับ อยากทานอะไรกินอะไรได้หมดครับวันนี้ท่านก็เอาขนุนลูกใหญ่ๆนะครับไปฝากคณะครูด้วยนะครับผม ครับผมขออนุญาตกลับลานะครับผมพอครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ดูลูกดูลูกสาวคอยครับมาจากฝรั่งประเทศอะไรไม่รู้ครับดูลูกสาวคอยครับ ใจบุญดีมากนะครับผมดูครับดูครับโอ้โหดูดูแต่ละคนเฮ้ย ดูหนักไหมลูกไว้นี่ก็ได้ไว้เวทีก็ได้ลูกเวที เวทีดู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 คนสวยครับดูดูทรงผมเขาโอ้โห น่ารักมากใจดีด้วยนะครับผมใจดีด้วย ไว้ตรงนั้นลูกขอบใจมาก มาไงตัวเองแนะนำตัวเองหน่อยชื่ออะไรจ๊ะ
เย้ เอ๊ะ
ชื่อแอร์มันแอร์มันชื่ออะไรไม่มีหรอกแอร์